สวัสดีค่ะ คนแรกในรอบ สิบเก้า ปี Rosé BLACKPINK ทำยอดขายอัลบั้ม R ทะลุ ห้าแสน ไปแล้ว ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับนักร้องสาว Rosé หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ที่ก่อนหน้านี้ได้ปล่อยงานโซโล่ออกมาให้แฟนๆได้ฟัง พร้อมขยายขอบเขตความร้อนแรงไปไกลถึงตลาดเพลงทั่วโลก ล่าสุดก็มีรายงานข่าวดีเข้ามาอีก เมื่อ วาย จี Entertainment ได้ออกมาเผยว่า ซิงเกิลอัลบั้ม R ของ Rosé สามารถทำยอดขายไปแล้วกว่า ห้าแสนสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก๊อปปี้ ในประเทศเกาหลีใต้ หลังปล่อยผลงานเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยเป็นการอ้างอิงตัวเลขแบบเรียลไทม์ของเว็บไซต์ Hanteo ด้วยความสำเร็จในครั้งนี้ ก็ทำให้ Rosé กลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกในรอบ สิบเก้า ปี ที่สามารถมีอัลบั้มทำยอดขายเกินครึ่งล้าน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นทางอัลบั้ม Number One ของนักร้องสาวโบอา ที่ทำยอดขายเกิน ห้าแสน ชุดในปี สองพันสอง อัลบั้มซิงเกิล R ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น เป็นการตอกย้ำอิทธิพล กระแสนิยมของ BLACKPINK ถึงแม้จะเป็นอัลบั้มเดี่ยว On the Ground เพลงไตเติ้ลจากซิงเกิลอัลบั้ม R ของ Rosé ก็สามารถติดอันดับหนึ่งของ iTunes Top Song Chart ใน ห้าสิบเอ็ด ประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกาได้ นอกเหนือจากความสำเร็จด้านผลงานเพลงแล้ว เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทางแบรนด์เครื่องประดับระดับตำนาน อย่าง Tiffany and Co ก็เพิ่งประกาศว่า Rosé เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่สำหรับคอลเลกชัน Tiffany City Hardware สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ถือว่าต่อยอดบทบาทของเธอในวงการ luxury ที่เธอได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์แซงโลรองมาสักพักหนึ่งแล้ว สิ่งที่ต้องติดตามต่อไปคือทาง วาย จี Entertainment จะวางเกมอย่างไรสำหรับโปรเจกต์เดี่ยวของ Lisa BLACKPINK ที่มีข่าวลือหนาหูว่าจะปล่อยออกเดือนมิถุนายนนี้ แล้วโดยเชื่อว่าทางค่ายก็จะนำสูตรความสำเร็จหลายอย่างที่ใช้กับ Rosé นำมาปรับใช้กับลิซ่าเช่นกัน และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตล่าสุดผลงานของ Rosé BLACKPINK แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ คิวต่อไปก็เป็นของลิซ่าแล้ว สำหรับการโซโล่ เพื่อนๆคิดว่า วาย จี จะทำการตลาดอย่างไร เดินเกมแบบไหน จะปล่อยอะไรมาให้แฟนๆได้หวีดกันก่อนเปิดตัวหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สุดท้ายก็มาคอยลุ้นสนับสนุนสาวๆ BLACKPINK ไปด้วยกันนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ